กลับเข้ามาพบกับรายการกันต่อนะครับ
วันนี้เราจะพูดถึงแลนด์มาร์คของแม่กลอง สองพัน ปี นะชื่อว่าพระแท่นดงลัง เนินเขา สองพัน ไร่ นะครับ พระแท่นดงลังบริเวณที่ถูกสมมุติว่าพระพุทธเจ้าทรงประชวรแล้วบรรทมปรินิพพานบนพระแท่นในดงลัง เนินเขา สองพัน ไร่พื้นที่พระแท่นดงลังอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีเป็นเนินเขาเตี้ยๆและ ป่าไม้เบญจพรรณเนื้อที่ประมาณ สองพันสามร้อยเก้าสิบ ไร่เป็นเขตวัดพระแท่นดงลังประมาณหนึ่งร้อยไร่ นอกจากเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติพระแท่นดงลัง นอกจากนั้นเนี่ยเป็นเขตป่าสงวนนะครับ พระแท่นก็คือแท่นหินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าลาดเอียงเหนือใต้ยาวเหนือ แนวเหนือใต้เนี่ย ห้าจุดสี่ เมตร กว้างเหนือ สองจุดสอง เมตรใต้สองเมตรสูง ทางเหนือเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดสาม เซนติเมตรใต้ ศูนย์จุดหก เซนติเมตร เขาถวายพระเพลิงนะครับสมมุติว่าเป็นสถานที่ถวายพระเพลิงพระศพพระพุทธองค์ยอดเขาสูงห้าสิบห้าเมตร ดงลัง เป็นต้นไม้ลังขึ้นเป็นดงเรียกว่าดงลังไม้ลังต้นลังเชื่อว่าตรงกับต้น สาละในอินเดียตามพุทธประวัติว่าพระเจ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยปรินิพพานใต้ต้นสาละ เมืองกุสินารานะฮะหรือว่ากุสินาราย กุสินารายกุสินารานะครับเชื่อกันว่าบริเวณพระแท่นเป็น แดนเมืองเก่าชื่อกุสินาราย นะครับหรือว่าโกสิน ลาย นะ น่าจะกล่าวจากกุสินาราเมืองที่พระองค์ปรินิพพาน
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ